สมัยเก่าหมายเดิมครับพี่น้องครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนกันแล้วกัน พาพี่น้องมายามบ่วง ซึ่งมื้อวานนี้นะครับ ผมบ่ได้กู้ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมากู้ครับ นี่ครับ เจอตัวจนได้ครับ โอ้โห ของคาวครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวงามอยู่ ของจริงครับ สิเป็นหนูรุ่นนี้ครับพี่น้องครับ ที่ว่ามันพานบ่วง เดี๋ยวมื้อแลงสิลองเปลี่ยนเหยื่อกับข้าวโพด เดี๋ยวๆ ครับ ย่านมันขาดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิขออนุญาตครับ ปลดออกมาซะก่อน นี่ครับ โห อ้วนปึกครับ มื้อวานนี่จัดไปสี่ ก็เลยว่าสิมากู้บ่วงนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอีกคือเก่า มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ นี่ครับ กระดูกอ่อนๆ ครับพี่น้องครับ เอา หมานอยู่นะครับ ไป ยามกันต่อ ฝากติดตามเป็นแฮงเชียร์แฮงใจกันแล้วกันครับ เมื่อกี้ได้มาแต้มหนึ่งพี่น้องครับ ยามมาจากจุดๆ นั้นนะครับ นะ ทางบ้านหลังนี้แหละนะครับ วันนี้อันนี้ผมใส่ไว้สองมื้อแล้วครับ โดนครับ พี่น้องครับ โอ้โห โอ้ ไปแต่เอาไปเลี้ยงเด้ นี่ครับ โดนจนได้ ไอ้ยะ หนูน้อยครับ โอ้โห กำลังตาฮักเลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่ซื้อมา 70 บาทนี่ก็สิเข้าดีละ <laughs> โอ้ โอ้ สิได้เอาไปเลี้ยงเด้อครับนี่ งามครับ งาม เบิ่งนี่ โอ้โห เฮ็ดหน้าตะลิโตนครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงครับ แต้มที่สอง นี่แต้มแรกครับ หมานครับพี่น้องครับ มากู้บ่วงยามเช้าครับ ซึ่งเป็นหมายเก่าครับ อันนี้ใส่ไว้สองมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้จั่งค่อยเข้า สิแม่นหนูรุ่นนี้แหละครับ พานบ่วงนะครับ ตอนนี้หมายเฮาก็เริ่มสิหายากแล้วนะครับ พุ้นนะ เขาเจ้าเริ่มสิเฮ็ดนาปัง แถวทางจังหวัดหนองคาย เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดนาปังแล้วนะครับ อันนี้เหยื่อหอยครับ นี่ครับ สัตว์หอยจนเบิดเลย อ้าว เดี๋ยวไปเลี้ยงครับตัวนี้ งาม ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ พอดีว่าสิกู้ให้เบิดนะครับ แล้วก็สิเริ่มใส่ใหม่ หนูก็เริ่มตื่นครับพี่น้องครับ มาพ้ออีกหมายนี่ โอ้โห แต้มที่ 3 ครับ สวยงาม หนูท้องขาวครับ แต่ว่าตัวใหญ่ พุ้นน่ะ หำปะเจินเทินเลยครับ หมานอีกแล้วครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง แต้มที่ 3 นี่ครับ โอ้ย เงาหางไหม อันนี้นี่มันคักเด้อนี่ สุดยอดครับ หนูปีนี้มัน เทิงมันเทิงแซ่บเทิงกระดูกอ่อนนี่ครับ นี่แหละ แต้มที่ 3 ครับ เก็บครับ โอ้โห มาหมายนี่ครับ บาดนี้ พอดีอ้ายเพิ่นเอาขึ้นไปแล้วสองตัวนะครับ มีแต่ไซส์เป็นกิโลเลย มื้อวานนี่จำได้บ่ครับ นี่อยู่จุดนี้นะครับ อยู่จุดนี้ผมได้ไปสองตัวเรียงกันเลยครับ ผมก็เลยถิ่มไว้อีกหลังหนึ่ง อื้อหือ โดนเต็มๆ ครับ มีแต่ไซส์นี่เลยครับ นี่ไซส์กระดูกกรอบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่ไว้อีกครับ ผมว่าบ่เบิดส่ำนี้ครับ หนู มีเป็นครัวเลย นี่ครับ ขนาดมายามสวยๆ เด้อครับนี่ อ้ายเพิ่นมายามก่อนแล้วนะครับ เอาขึ้นไปแล้วสองแต้ม วันนี้แต้มที่ 4 ครับ สุดยอดเลยครับนี่ อ้าว เก็บครับ เก็บ โอ้โห หมาน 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 มื้อวานก็สี่แต้มครับ มื้อนี้ยามบ่ทันแล้ว มาแล้วแต้มที่ 4 ครับ สวยๆ ครับ ยามมาใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้เหยื่อข้าวโพดนะครับ เหลียวเห็นโตแล้วครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะมีความหมานครับ โอ้โห ก้านคอเต็มๆ ก้านคอเต็มๆ ครับ แต่ว่าเป็นหนูท้องขาวเด้อครับ นี่ครับ เหยื่อข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดกี โอ้ หนูท้องขาวมาเข้าก่อนนะครับ ผมว่าต้องมีหนูใหญ่อีก หมายนี่ต้องได้มาซ้ำครับเนี่ย โอ้ย ใส่งามเลยครับ แต้มที่ 5 ของมื้อนี้นะครับ มากู้บ่วง มื้อแลงสิเปลี่ยนหมายใหม่พร้อม ไอ้ยะ อ้าว แต้มที่ 5 แล้วครับ อีกสามตัวอยู่พุ้นเด้อพี่น้องครับ ไปกันต่อครับ หมานแล้วครับ ครับ ครับ มาสรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ ใส่บ่วงบ่หลายหลังเด้อนะครับ นี่ประมาณ 20 เพราะว่าผมเฮ็ดบ่วงคันใหญ่นะครับ ก็ได้มาหนูท้องขาวสองแต้มครับ หนึ่ง สอง หนูพุก สาม สี่ ห้าแต้มครับ นี่ครับ ตัวอยู่ในกรง นี่ครับ 5 แต้มครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ เอาพอได้อยู่ได้กินครับ ได้ป่นได้แจ่ว ฝากติดตามเป็นแฮงเชียร์แฮงใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับ กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดนะครับ กับคลิปใหม่ๆ ของเอ ประจักษ์ชัยครับพี่น้องครับ ขอบคุณสุผู้สุคนกันแล้วกันครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ใดที่เป็นแฮงเชียร์แฮงใจครับ รับชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ 5 แต้มครับ หมานสุดครับ เอา เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ